วันนี้เราจะมาเลาะกระดูกไก่นะคะ วันนี้เราใช้ไก่เป็นตัวนะคะ จะมาทำให้ดูว่ามีขั้นตอนและวิธีการเลาะแบบไหนนะคะ เริ่มแรกเราก็จะตัดคอไก่ออก จากนั้นเราก็จะตัดปีกทั้งสองข้างนะคะ ตามด้วย ตูดไก่ แล้วก็กรีดตรงกลางหลังนะคะ แล้วก็ตามด้วยการเลาะตรงสะโพกไก่ทั้งสองด้านนะคะ เลาะออกมาก็จะได้สะโพกไก่ประมาณนี้นะคะ ก็ค่อยๆเลาะออกนะคะ ก็จะติดตรงกระดูกนิดหน่อยนะคะ ก็ค่อยๆเลาะ นะคะ ไก่ที่เราต้มเสร็จนะคะ ต้มหลังจากที่เราต้มเสร็จจับเวลานะคะ ประมาณ 40-50 นาทีนะคะ เรา ครบตามกำหนดเวลาแล้วก็ขึ้นมาน็อกกับน้ำแข็งนะคะ เพื่อให้ไก่ ของเราเนื้อนุ่มหนังฉ่ำนะคะ พอเราเลาะปีกเลาะสะโพกออกแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเลาะส่วนของเนื้อหน้าอกนะคะ เนื้อหน้าอกนี้ก็จะเลาะไม่ยากนะคะ เราดึงออกได้เลย แล้วก็ จะมีส่วนของตัวสันในด้วยนะคะ ก็จะได้เนื้ออก2ชิ้นนะคะ แล้วก็จะเป็นเนื้อสันใน อีก2ชิ้นนะคะ ซึ่ง วิธีการต้มนะคะ ต้มไก่เราจะไม่ใช้ไฟแรง เราใช้วิธีการตุ๋นนะคะ ตุ๋นด้วยไฟอ่อนอ่อน แล้วก็ตุ๋นน้ำนิ่งๆนะคะ ให้ใช้ไฟอ่อนมากที่สุดเท่าที่เราจะอ่อนได้นะคะ แล้วก็วิธีเลาะสันในก็ไม่ยากนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ทำง่ายๆ เพื่อนๆก็ ไปลองนะคะ ค่อยๆเลาะนะคะ แรกๆก็อาจจะไม่ค่อยชินมือนะคะ พอทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จะเกิดความเคยชินเองนะคะ ส่วนไอ้ตัวปีกนะคะ ก็จะมีวิธีการเลาะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวข้าวมันไก่หน้ามอก็จะทำให้ดู ค่อยๆใช้ปลายมีดกรีดนะ กรีด แล้วก็ ใช้มือนะคะ ข้อมือในการบิดนะคะ แล้วก็น้ำหนักจะไปอยู่ที่ปลายมีดนะคะ ตัวปีกกลางนี้ก็เหมือนกันนะคะ เราก็จะค่อยๆเลาะ ตรงกระดูกนะคะ แล้วก็ค่อยดึงออก น้ำหนักก็จะอยู่ที่ปลายมีดเหมือนกันนะคะ เวลาที่เราทำไก่นะคะ ใช้ข้อมือช่วยในการบิดเอากระดูกออกนะคะ ก็ทำง่ายๆแค่นี้เองนะคะ เพื่อนก็ลองไปฝึกทำดูนะคะ ไก่ถ้าเราใช้เวลาในการตุ๋นพอดีนะคะ ก็จะไม่เละนะคะ แล้วก็ หนังก็จะนุ่ม หนังจะเด้งแล้วก็ฉ่ำประมาณนี้นะคะ ตัวเนื้อไก่เองก็จะนุ่มฉ่ำ ข้างในนะคะ นี่ก็เป็นวิธีการเลาะกระดูกไก่แบบเป็นตัวของข้าวมันไก่หน้ามอนะคะ ปกติแล้วเราก็จะใช้เป็นนอสอซะส่วนใหญ่นะคะ ตัว ไก่ เราก็จะใช้แค่ นิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเราอยากจะได้เนื้ออกนุ่มๆนะคะ เราก็เลยใช้ไก่ตัวในการต้มนะคะ เพราะว่าถ้าเราเป็น อกชิ้นมันจะแข็งกว่านี้